สวัสดีเจ้าครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้นะเจ้ามาถ่ายนะเจ้า พื้นที่ห้าไร่ตรงนี้นะเจ้า ใช้เทนเดอร์ไปสองขวดนะเจ้า เดี๋ยววันที่สิบห้ามาดูกันแหมรอบหนึ่งนะเจ้า แปลงนี้เจ้าที่ใช้เทนเดอร์นะเจ้า พื้นที่ห้าไร่นะเจ้าใช้ไปสองขวดนะเจ้าไถไปได้ประมาณสิบสองวันนะเจ้า วันนี้ได้มากลบแหมรอบหนึ่งนะเจ้า นี้ไถกลบเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใช้เทนเดอร์ไปสองขวดนะเจ้า พื้นที่อยู่ที่ห้าไร่นะเจ้า หลังจากฉีดพ่นนะเจ้า เทนเดอร์ไปนะเจ้า วันนี้เปิ้นมาไถกบพร้อมที่จะปลูกแล้วนะเจ้า
วันนี้พามาดู
ลูกสาวนะเจ้า
การหมักย่อยสลายนะคะของเทนเดอร์ อันนี้คือเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งที่ย่อยสลายแล้วนะคะ ก็คือข้างในจะไม่มีเม็ดน้ำนมก็คือมันจะเน่าหมดเลยนะคะ มันจะย่อยสลายให้เราหมดเลย อันนี้หมักไปประมาณ สิบสองถึงสิบห้า วันนะคะ
อืม
นี่ อันนี้ข้างในมันย่อยหมดเลย เม็ดน้ำนมมันเน่าหมดเลยนะคะ มันใช้ดีมากเลยนะคะ
นี่เป็นนาข้าวของไอ้ดำนะเจ้า เปิ้นอยากทดลองใจนะเจ้าตัวเทนเดอร์นะเจ้า
อันนี้
นี่นะเจ้า เป็นน้ำนมหมดเลยนะเจ้า
หมัก หมักย่อยสลายนะคะ ก็คือน้ำนมมันเน่าหมดเลยนะคะ แก้ข้าวดีดข้าวเด้ง อันนี้คือเน่าหมดเลย
อืม
เน่าทุกเม็ดนะคะ นี่คือย่อยสลายดีมากๆเลย อันนี้ดินร่วนซุยดีมากเลยนะคะ หลังจากใช้เทนเดอร์หมักไปนะคะ
เจ้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะเจ้าสนใจเทนเดอร์แก้ข้าวดีดข้าวเด้งนะเจ้า ติดต่อมาได้ตามช่องทางหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า